ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาน้ำมันราคาแพง จนสมาคมผู้ประกอบการรถบรรทุกต้องออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง ไม่เช่นนั้นจะหยุดวิ่งให้บริการ ซึ่งจะสร้างปัญหาตามมาอีกมากมาย ขณะที่การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในยุโรปและสหรัฐที่กำลังขาดแคลนคนขับรถบรรทุกอย่างหนัก แต่ในอนาคตปัญหาเหล่านี้จะเริ่มผ่อนคลาย และเป็นการแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน เพราะขณะนี้หลายบริษัทกำลังพัฒนาเทคโนโลยีรถบรรทุกไร้คนขับ มีการทดสอบการวิ่งกว่า สอง ล้านไมล์แล้ว หนึ่งในบริษัทที่โดดเด่นมากในเรื่องนี้ก็คือ tusimple tusimple มีฐานอยู่ที่เมืองซานดิเอโกของสหรัฐ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบห้า รถบรรทุกของบริษัทถือเป็นรถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติรุ่นแรกที่ให้บริการระหว่างคลังสินค้าทุกวัน เป้าหมายของ tusimple ก็คือลดต้นทุน ลดมลพิษ และเพิ่มความปลอดภัย โดยตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ทดสอบการวิ่งเป็นระยะทางมากกว่า สอง ล้านไมล์ หรือกว่า สามล้านสองแสนกิโลเมตร ทั้งในสหรัฐ จีน และยุโรป ด้วยรถต้นแบบ เจ็ดสิบ คัน โดยร่วมมือกับ สอง บริษัทผู้ผลิตรถบรรทุกรายใหญ่ที่สุดของโลก อย่าง Navistar ในสหรัฐ และ Traton ของ Volkswagen ในยุโรป เพื่อออกแบบและสร้างรถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งคาดว่าจะผลิตออกสู่ตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการทดสอบการวิ่งระหว่างรัฐอาริโซนา โอคลาโฮมา และเท็กซัส ซึ่งในช่วงแรกเพื่อความปลอดภัย จึงยังต้องอาศัยคนขับดูแล แต่ช่วงหลังสามารถปล่อยให้รถขับเคลื่อนอัตโนมัติตลอดเส้นทาง ผลการทดสอบจากอาริโซนาไปยังเท็กซัสใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง จากปกติถ้าใช้คนขับต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติจึงย่นเวลาได้มาก เพราะไม่ต้องหยุดพักนอน ต่างจากรถที่ใช้คนขับ ซึ่งกฎหมายกำหนดให้คนขับรถขับได้ไม่เกินวันละ สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้น tusimple มีแผนจะทำแผนที่เดินทางสำหรับรถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติให้ทั่วสหรัฐภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยซอฟต์แวร์ของบริษัทซึ่งมีความละเอียดสูง ปัญหาติดขัดยังอยู่ที่บางรัฐไม่อนุญาตให้รถขับเคลื่อนอัตโนมัติวิ่งบนถนนสาธารณะ แม้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของ tusimple จะล้ำหน้าอย่างมาก เช่นความสามารถในการจับวัตถุด้านหน้า ซึ่งรถขับเคลื่อนอัตโนมัติทั่วไปจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าเป็นรถบรรทุกหนักต้องเห็นไกลกว่าอย่างน้อย สอง เท่าจึงจะปลอดภัย แต่รถของ tusimple จับภาพด้านหน้าได้ไกลถึง หนึ่งพัน เมตร รถติดกล้องและมีเซ็นเซอร์รอบคันครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเรดาร์ตรวจจับโดยรอบรัศมี สามร้อย เมตร รอบตัวรถ พร้อมภาพความละเอียดสูงมากในรัศมี สองร้อย เมตร ระบบสามารถประมวลผลในการรับรู้ปัญหาและเข้าใจสถานการณ์ภายในเวลาแค่ หนึ่งจุดห้า วินาที และใช้เวลาในการแก้ปัญหาในเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น และสามารถทำได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน กลางคืน ฝนตก หรือหิมะตก ต้นทุนของรถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติอยู่ที่การเพิ่มเทคโนโลยี ซึ่งมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท ซึ่งจะทำให้ราคาเบ็ดเสร็จของรถบรรทุกอยู่ที่ประมาณ สองแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ หกล้านสี่แสน บาท ซึ่งผู้บริหารของ tusimple กล่าวว่ายังถือว่าถูกกว่าต้องจ่ายให้กับคนขับรถ โดยเปรียบเทียบว่าถ้านำเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์มาหารด้วยระยะทาง หนึ่ง ล้านไมล์ซึ่งเป็นอายุขัยการใช้งานของรถบรรทุก จะเพิ่มค่าใช้จ่ายแค่ ห้า เซนต์ต่อไมล์เท่านั้น แต่ประหยัดค่าจ้างคนขับรถ ซึ่งในสหรัฐเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ต่อปี หรือเท่ากับ แปดสิบ เซนต์ถึง หนึ่งเหรียญยี่สิบ เซนต์ต่อไมล์ และทุกวันนี้ต้นทุนของธุรกิจรถบรรทุกเป็นค่าแรงคนขับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่แข่งสำคัญของ tusimple ในขณะนี้ก็คือ Waymo ของ Google และ Aurora ของ Uber แต่สองบริษัทนี้เน้นผลิตรถโดยสารขับเคลื่อนด้วยตัวเองมากกว่ารถบรรทุก นอกจากนั้นยังมี Tesla ที่สนใจในธุรกิจนี้เช่นกัน รถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติของ tusimple ทำความเร็วได้ดีกว่าใช้คนขับถึง สิบห้า เท่า และช่วยลดความสูญเสียได้มากขึ้น เพราะแต่ละปีในสหรัฐจะมีคนเสียชีวิตอันเกี่ยวเนื่องกับรถบรรทุกประมาณ ห้าพัน คน ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ รถบรรทุกขับเคลื่อนอัตโนมัติวิ่งได้โดยไม่เหนื่อย ไม่มีการดูหนังฟังเพลง ไม่ต้องเหลือบดูหรือใช้มือถือ ไม่วอกแวก จึงลดความเสี่ยงลงไปได้มาก